ตัวเตี้ยมา หัวเราะน่ากลัวมาก สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่มินิเกม EP ที่ 48 กันอีกแล้วนะ โอ้ยมึนหัวหยุดใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วค่อยๆเลื่อนนะ โอเคนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็มาที่เกมกันคลาสสิกกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง คือจริงๆแล้วเราก็อยากเล่นเกมอะไรใหม่ๆนะ แต่ปรากฏว่าน่าจะด้วยวันและเวลาหรือเปล่านะฮะทำให้ คือไอเกมใหม่ๆที่เราอยากลองเล่นก็คือ0 player 0 player แล้วก็0 player นั่นเองนะคือไม่มีใครเล่นเลยฮัลโหลแล้วฉันจะเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นแล้ววันนี้เราก็เปิดคลิปกันมาด้วยเกมแบบคลาสสิกกันก่อนแต่ว่า เราก็ไม่ธรรมดาไง เราก็เล่นกันมาหลากหลาย EP episode กันแล้วใช่ไหมเราก็ต้องแบบมีความเก่งกล้าสามารถขึ้นมากเราคงไม่ตายแบบในคิวแรกๆหรอกใช่ไหมอ๋อ ใช่หรือเปล่าจะทำได้ไหมตึงตึงตึงทำได้หรือเปล่าตึงตึงตึงก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราอาจจะได้ไปเล่นเกมใหม่กันนะฮะเนื่องจากว่าก็จริงๆแล้ววันนี้ตอนนี้ขณะนี้กำลังว่างอยู่นะฮะก็โอ้ยใครส่ง message มาหยุดส่ง message หยุดเดี๋ยวนี้ใครส่งเดี๋ยวนะเช็คก่อนใครส่งนะคุณผู้ชมเราจะได้ด่ากันได้อ๋อไม่ใช่นะฮะไม่รู้จักกันนะฮะคุณผู้ชมไม่รู้จักนึกว่าออน อีพิกซ่าเขา message มาอย่างเงี้ยโอ้โหส่งมาแบบติ๊ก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 เลยไม่มีความเกรงใจกันเลยแม่ไม่รู้เลยเนาะว่าเรากำลังอัดคลิปอยู่เราเนี่ยแหละผิดที่ไม่ยอมเปิดหมวดดวงจันทร์อะไรอย่างงี้เนาะ นะวันนี้แน่นอนว่าเราไม่ตายคนแรกๆนะฮะเนื่องจากว่า ขอบคุณมาก แม่ ภาพ flashback แน่นอนว่าเราไม่ตายคนแรกๆนะฮะเนื่องจากว่า
แน่นอนว่าเราไม่ตายคนแรกๆนะฮะเนื่องจากว่า
เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราอาจจะได้เล่นเกมใหม่กันเนื่องจากว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็ว่างอยู่ก็แบบไม่อยากเสียเวลาว่างใช่ไหมดังนั้นเราก็เลยมาอัดคลิปแต่ว่าน่าจะเป็นที่เวลาด้วยแหละมั้งนะทำให้แบบทุกคนไม่มีใครเล่นอะไรเลยแล้วคือฉันจะเล่นคนเดียวมันก็ไม่ได้ก็เจ็บปะโอ้แล้วเกมมันจะสตาร์ทยังไงก่อนมี0 player เนี่ยดังนั้นแล้ววันนี้เรากลับเข้าสู่โหมดคลาสสิกกันก่อนนั่นเองนะฮะก็เป็นเกมดั้งเดิมมาตรฐานที่เราเล่นกันมาบ่อยๆนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเกมนี้มันก็เล่นได้ไม่เบื่อเพราะว่ามันก็มีความแบบ เอาจริงๆก็ต้องยอมรับว่า map มันเก่าอะนะ map มันไม่เปลี่ยนใช่ไหมมันก็มีความจำเจอยู่ในแบบของมันแต่ว่าที่ดีก็คือว่ามันก็มีความแบบใหม่ๆอยู่เรื่อยๆอะนะรู้สึกว่าฉันจะเจอ ใช่ไหม เย้โอ้โหเก่งมากอะฮะมันแบบต่อหน้าต่อตาไงธนูหลุด <laughs> ธนูหลุดจากตัว Detective ก็แบบต่อหน้าต่อตาก็ชัดเจนนะฮะว่าเขาคือใครอะไรอย่างงี้เนาะ เก่งมากดีมากดีมาก เข้าด่านนี้ทีไรเนี่ยนะฮะคือสิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกก็คือไปหาคารินั่นเองนะไปสุ่มดวงกัน ว่า ดีหรือไม่ดีถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็น detective ไม่ได้เป็น murder อะไรเงี้ยเราก็จะไปเสี่ยงชีวิตกับคาริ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 ลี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  โว้ กดเลย ไปละ bye bye หนี โอเคโอ้ย three angry spider no it is gonna kick ตูด me <laughs> ใครก็ได้ช่วยจัดการกับ spider ที่ oh no เจ้า spider มันกำลังจะกัดตูดฉันแล้ว ตูดฉันจะเป็นรูแล้ว <laughs> โดนแมงมุมกัด <laughs> ไม่สิแมงมุมมันต้องปล่อยใยแมงมุมมันก็ต้องตูดเหนียวนะกำลังจะถูกดูดเข้าไปอะไรอย่างงี้นะเป็นคล้ายๆทรายดูดอะไรเอ่ยเขาพิมพ์อะไรกันไม่ได้อ่านเลยนะ โอเค ไปหาคาริอีกรอบไปเราไปเสี่ยงดวงกันเถอะ ไปเสี่ยงดวงกันเถอะ นั่นนะฮะคือเขา น่าจะเดินไม่ได้เขาก็เลยต้องกระโดดเอาอะไรอย่างงี้เนาะน่าจะเป็นคำสาปของคารินั่นเองนะฮะโอ๊ยจะมีใครสาปได้อีกเนาะก็มีแค่คาริคนเดียวนะฮะ และนางก็สาปเราทำให้มองไม่เห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแถมยังเดินช้าด้วยนะ โอ้โอ้ฉันตายแน่เลย ฉันตายแน่เลย มันมืดขนาดนี้ฉันว่าฉันตาย อะไรอะโอ้ถ้าหยุดเดินปุ๊บฉันตายโอเคเดี๋ยวเราหาเหยื่อกันสักคนหนึ่งนะฮะแล้วเราก็จะฆ่าเขาแล้วเราก็จะได้ตายนั่นเองแม่เป็นคนดีเหลือเกิน ว่าแต่เราจะหาใครได้ก่อนมืดซะขนาดนี้ Oh my goodness ยิงไปเรื่อยนะฮะจังหวะนี้เขาคงจะโกรธแล้วล่ะนะถ้าสมมติเราหยุดนิ่งๆนะฮะ โอเคนะฮะ หยุดนิ่งปุ๊บเขาตายพอดีนะ murder สุดยอดนะสุดยอดสุดยอดโอเค รอดชีวิตอยู่กำลังจะจบชีวิตตัวเองนะแต่ก็ยังรอดไม่ธรรมดาเห็นไหมคาริมันชอบให้พรห่วยๆเห็นไหม นะอย่าไปไว้ใจมันเยอะนะ มันก็เป็นการเสี่ยงดวงนั่นเองนะฮะก็คล้ายๆกับการซื้อหวยนั่นแหละ คล้ายเหรอ ลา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 โอ้วันนี้เราเป็นคนดีนะฮะเป็นโรสีฟ้า นะเป็นคนดี แล้ว เปิดปิดเล่นทำไมหรออ่ะเราเปิดปิดเล่นด้วยอ่ะสมรู้ร่วมคิดกันอีกอ่ะเอาเข้าไป นะ โอเค ไปแช่อ่างน้ำกันเถอะ แล้วเดี๋ยวเราจับตาดูกันนะฮะว่าใครคือ murder ถ้ามันวิ่งมาหาเราแปลว่าเขาเป็น murder นะฮะเราก็เตรียมสังหารเขาได้เลยนะเราว่าแต่อ่างอาบน้ำนี้คือไม่มีน้ำให้เราหรอแล้วทำไมน้ำมาจากไหน เดี๋ยวหลังคารั่ว หลังคารั่วโอ้ no บ้านนี้อยู่ไปได้แล้ว เอ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ยุ่ง เกี่ยวหากันนะเราปล่อยไปตามเวรตามกันเถอะตามกัน <laughs> ตามกรรมเถอะพี่น้องพี่น้อง พี่น้องอยู่ไหนเอ่ย โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยติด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  ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ต่างคนต่างถอยโอ้ดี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 ชนพอดีเลย ต่างคนต่างถอยเฮ้ย เฮ้ย เอาละเรามาเขาก่อนนี้โอเคเข้าใจได้ อย่านะ เราเป็นคนดีเราเป็นคนดีเหมือนกันเอ้ยอ้าวไปไหนเราคนดีไงพวกอะไรปะ เราคนดีเหมือนกันจะกลัวอะไร น่ากลัวนะ ผู้หญิงคนนี้ เธอน่าสงสัย suspicious แล้วเธอไปขึ้นอะไรไปทำอะไรตรงบันไดน่ะนะฮะ โอ้ มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นแล้วนะฮะซึ่งไม่ใช่แถวๆนี้ดังนั้นแล้วกลุ่มคนกลุ่มนี้ เป็นคนดีนั่นเอง มีคนหน้าใหม่มานะฮะก็อันตรายนั่นเอง นะ มีคนหน้าใหม่มาไหมมีคนหน้าใหม่มาอ้าวมีคนหน้าใหม่มาก็ต้องยิงอ่ะไม่ใช่ใจเย็นๆคือคนกลุ่มเราที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ4 คนเมื่อกี้นี้ไม่มีใครเป็นนะเพราะว่าตอนที่มีเสียงอันฆาตกรรมเกิดขึ้นคือทุกคนยังอยู่ที่นี่นะฮะเอ้ยอเล็กซ์ คือยังไงคือเขาเป็น ID แท้ที่ซื้อมานานแล้วแต่ยังใช้ skin อเล็กซ์คือเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายดีเนาะ เสมอต้นเสมอปลายดีแฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่าเข้ามา ไม่ใช่กลุ่มพวกเรานะฮะพวกเราอา safe นะฮะพวกเราเป็นคนดีเนาะเป็นคนดีกันหมดทุกคนเลยนั่นเองนะ แน่ไม่ยองตูไล่เดี๋ยวโดนละนะอันตรายหรือเปล่า Who is murder Murder เขาต้องเนียนแน่ๆคุณผู้ชม เขาถึงได้ฆ่าแบบรัวๆขนาดนี้นะ โอเค อ้าว อเล็กซ์ร่วงลงไปแล้วลูก <laughs> อเล็กซ์ร่วงลงไปแล้วนะ เอ้ย ยิงไม่โดน ตาย โอเค ขอบคุณมาก ยิงไม่โดนนะพลาดไปนิดเดียวเองนะโธ่โหไอตัวม่วงจำไว้เลยนะ เธอทำให้ฉันตายเดี๋ยวเราเป็นคนยิงเองเนี่ยแหละโอ้ยการสังหารหมู่มัสเกอร์ โอเค โอเค เข้าใจได้เราก็ get feeling ของเธอนะ อะไรอย่างงี้เนาะ โอเคนะ อ่ะ มาคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมที่ชื่อว่า Blocking Dead กันบ้างดีกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน Survive the zombie horde attacks and make it to the rescue location ลองดูแล้วกันนะฮะ คือ ต้องโหลดด้วยเหรอ คือตามความเข้าใจก็คือว่าเราจะต้องป้องกันการตายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือหลีกเลี่ยงการเสียชีวิตนะ หลีกเลี่ยงการตุยเย่พูดง่ายๆนะ ก็คือเราจะต้องพยายามทำไงอะ survive เราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะฮะ เนาะ โดยที่เราไม่เป็นซอมบี้ซะก่อนอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเกมที่อาจจะยากนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูกันแล้วกันนะฮะว่าฝีมือความสามารถของเฮานี่จะทำได้มาสักแค่ไหน เนาะ ต้องเกิดแก่เจ็บตายใกล้ๆกันตึงๆ โอ้ชีวิตมี pistol ด้วย มีกระสุนอ้ายมืดอะมองไม่เห็น สภาพนะ ถ้าเราจะทำกันแบบนี้นะ โอ้ยมืด มี cooked chicken ก็โอเค มีคือเขาบอกว่าไอของพวกนี้สามารถเก็บเข้าไปได้หมดเลยนะฮะอย่าอยู่นานแล้วกันเนาะอันตราย เอาไม่ได้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ขึ้นอะไรอะ Find the map too dark brightness max แล้ว โอ้โห ยังมืดอยู่เลยนะจังหวะนี้ แล้วฉันจะมีชีวิตรอดได้ยังไงก่อน ถ้าจะมืดขนาดนี้นะ โอ้ it's zombie ยิงไปเลยนะผู้ชม ยิงไปเลย เจอซอมบี้ก็ยิงไปเลยนะ <laughs> คือเรามีสิทธิ์ที่เพื่อนๆของเราอาจจะกลายเป็นซอมบี้ไปด้วยนั่นเองนะฮะ ดังนั้นแล้วอันนี้ก็อาจจะอันตรายนิดนึงนะ ต้องระวังกันหน่อย โอเค มีกล่อง มีกล่อง มาดูกล่องกันดีกว่า มีอะไรบ้าง โอ้ มี fried chicken นะ Hypixel fried chicken ขอบคุณมาก ก็ดีเหมือนกันนะ ที่ fried chicken มันสามารถรับประทานได้อย่างรวดเร็ว โอ้โห มาสเต็งคำเต็มคำเลยเนี่ย จริงๆนะ มันมืดอ่ะ เฮ้ย มันมืดอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีจ้า มีแบบสว่างสว่างไหมจ้า Set brightness to max ฉันก็ max แล้วนะ ก็ยังมืดอยู่เลยตัวเธอ อ้า หุยอยู่ดีมันก็วิ่งเร็ว น่ากลัวมาก อ้าวไม่ได้กินเร็วเหรอเราคิดไปเองนึกว่าไก่มันกินเร็วแบบกัดทีเดียวจบอะไรอย่างงี้เนาะฉีกทีเดียวไม่ต้องเคี้ยว จบ <laughs> กลืนลงไปเลยนะ ไม่ต้องเคี้ยวหรอกเสียเวลาอะไรอย่างงี้นะ โอเค ส่วนใหญ่คนไปรวมกันที่นั่นเราก็ไปรวมกันที่นั่นบ้างนะฮะ ในเมื่อเขาไปรวมเราก็ไปรวมแล้วกันฮะ พยายามอยู่กับกลุ่มคนเอาไว้เนาะเพราะว่าเผื่อเราจะได้แบบปลอดภัยกับชีวิตอะไรอย่างงี้นะ โอเค ยังได้อยู่ อะไรอ่ะ โอ้โอ โอ้โอ ตอนนี้มีผู้ที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วนะฮะก็คือกลายเป็นซอมบี้ได้ไงก็คือโดนกินเข้าไปหรือไม่ก็น่าจะโดนฟ้าผ่านั่นแหละนะสักอย่าง พยายามอย่าเดินเยอะนะจริงๆ มี knife ด้วยนะเราสามารถฟาดเฮ้ย หยุดเลยนะหยุดหยุด หยุดเลยนะเกือบแล้วฉันเกือบได้เป็นซอมบี้แล้ว Oh my god Oh my god ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วโอ้โห รู้สึกเหมือนคนยิงปืนเก่งเลยนะแต่โลกละ โอ้โห ถ้าไปใช้ในชีวิตจริงต้องใช้ให้เป็นนะไอ้ยิงปืนเนี่ย ไม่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  ยังเดินช้าอยู่หวายต้วมเตี้ยมา หัวเราะน่ากลัวมาก แล้วใครเป็นซอมบี้เราจะรู้ได้ไงอ่ะ ไม่คือเขาจะปลอมตัวมาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อันนี้คือปั๊มน้ำมันแก๊สโซฮอล์95อะไรตัวอะไรตกตัวอะไรตก อย่านะ อย่านะอย่านะ อย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาฉันจะหนีฉันจะหนีเราต้องมีชีวิตรอดได้เพื่อนเพื่อน เฮ้ย โหมันรีบอ่ะมันรีบอ่ะมันเหมือนรีบอ่ะมันเหมือนรีบอ่ะ Hello, are you alright? Are you surviving? โอเคเฮ้ยข้างหลังด้วยเหรอ เอาไงดีเราจะไปไหนดี เราจะไปไหนดีตายแล้วเราโดนทิ้งแล้วไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยตกใจ แหมวิ่งมาซะตกใจเลย เฮ้ยหูยทำไมยิงแล้วมันมาเร็วกว่าเดิมอ่ะอย่ายิงเลยอย่างนั้นอ่ะ เราต้องพยายามทำตัวให้ปลอดภัยเข้าไว้นะฮะคุณผู้ชม เราจะตุยไหม ไม่น่านะ นี่คืออะไรอะ ช็อตกัน เพื่อ เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัว โอ้ my god เรามาอยู่ในนี้ไหม จริงๆเราควรจะไปหากล่องเรื่อยๆ แต่รู้สึกว่ากล่องนี้จะขโมยเป็นอ้ายชน ทางออก เขาแบบน่าจะอาหารเยอะแล้วเนี่ย ถึงได้วิ่งขนาดนั้นได้ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งตาย ทางตัน ทางตันอีก อ้าวกำลังเวน ไม่นะ มีเพื่อนเรากลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ไม่ Oh no อันนี้อะไรเนี่ย Nether Star โอเค เราต้องหลีกหนี หลบหนี สุดชีวิต Oh no โอ้โห นี่มันดงซอมบี้ชัดๆ ฉันมาในดงนี้ทำไมก่อน หนีสิรออะไร โอ้ยตายแล้วเกิดเยอะขึ้นเยอะเลยอ่ะ สู้ๆเพื่อนสู้ๆ สู้เว้ยฝ่าดงไปเลย อะไรอ่ะ Rescue is coming แล้วเราต้องไปที่ไหน เราต้องไปที่ไหน แล้วไหนพลุอ๋อโอเค เจอละเจอละ มาเลย ช่วยฉันด้วย Rescue Rescue Toxin ช่วยฉันด้วย โรบิน โอ้ โอเค ปลอดภัย แล้วใช่ไหม หรือเปล่า มันจะมาอีก 20 วิ เราต้องประคับประคองชีวิตให้ได้นะฮะ เรากำลังจะได้ช่วยชีวิตแล้ว เย้ เรากำลังจะรอดหรือเปล่า รอดหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้คือเรามาที่พลุแล้ว และยังไงต่อ แล้วคือยังไง อ่ะ รอดู Rescue อีก1 second เฮ้ย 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 ไม่ได้ปะโอ้ no ไหน Rescue เนี่ย Rescue อยู่ไหนก่อน นี่ Rescue เหรอเนี่ย โอ้โห นี่ Rescue บ้านไหนเนี่ย ดูสภาพฉันจะตายแล้วเนี่ย ตุยเย่ ตุยเย่ เอา ตุยเย่ เอา ตุยเย่ เอา สาละวัน สาละวัน สาละวันเตี่ยลง เตี่ยลง เอา สาละวันเตี่ยลง เตี่ยลง เอา ตึ๊ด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  ไอ้ แหม โอเคขอบคุณมาก อ้าวยังได้อยู่นี่ โอ้ยตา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 ย ยิงมั่วเลย ยิงมั่ว ช่วยด้วยแล้วฉันอยู่ไหนเนี่ย ตายแน่เลยอ่ะบ๊ายบายจ้าโลก ยากมากเลยนะเจ๊ะอุ๊ยสว่างขึ้นเยอะทำไม ฉันถึงกลายเป็นอย่างนั้น แล้วไหน cornfield ฮัลโหล Hypixel High โอเค แล้วไหนคือ cornfield ก่อนเดี๋ยว cornfield คืออะไร อะไรคือ cornfield Rescue มันหลอกลวงคุณผู้ชมอย่าไปเชื่อมันนะ หลอกลวงมากเลย เรียบร้อยนะจ๊ะนายจ๋า อะไรคือ cornfield ฮัลโหล คือเราตกลงมาจากเครื่องบินใช่ไหมแล้วเครื่องบินก็แตกหักแล้วเราก็ตุยเย่เราก็เหลือรอดชีวิตใช่ปะแล้วคือตรงนี้คือผ่านไม่ได้เหรอ โอ้ยผ่านไม่ได้ด้วยแหม ถ้าจะทำกันขนาดนี้นะฉันจะทำทำไมเนี่ย รถตำรวจเอามาทำทำไมก่อน แล้วอะไรคือ cornfield อันนี้คือสงสัยอะว่าแบบอะไรคือ cornfield หรอ อ่ะเรามาดู map กันสักนิดนึงนะคะที่เราไม่ได้ดูเนาะอันนี้คือธนาคารนี่เองอ๋อ ที่เราเดินทะลุทะลุโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็คือธนาคารนี่เองนะส่วนตรงนี้คืออะไร แหมธงนี่ไม่ต้องพูดเลยเนาะประเทศไหนนี่คืออะไร Hypixel อ๋อ high school โอเค เนี่ย อะไรเนี่ย you lose โอ้ยแล้ว safe zone คืออะไรก่อนแล้วคุณมาหลอกดาวผมทำไมอ่ะ แง่ใจร้ายมากเลยอุ้ยมืดอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังอุตส่าห์สว่างดีๆอยู่นะเอ้ยอะไรอ่ะ เกมนี้เหมาะกับผู้เล่นที่มีอายุมากกว่า 15 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือวิจารณวิญญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า อายุน้อยกว่า 15 ปีควรได้รับคำแนะนำอายุ อะไรก่อน อ่ะโอ้ยอะไรเนี่ยโหลดอะไรนักหนาโมจัง โมจังเลยอะเราอะใช่ไหมโมเนาะโมไม่ค่อยทำโมอย่างเดียวเน้นมัวเน้นมัวเน้นโมนะสภาพโอเค คุณผู้ชมฮะเดี๋ยว ทิ้งท้ายกันในวันนี้นะฮะเรามาฝึกสมองกันหน่อยดีกว่ายามเช้านะ เกมอะไรนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงก็รู้จักกันอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาฝึกสติกันยามเช้านั่นเองว่าเอ้ยตื่นเช้ามาคุณยังมีสติอยู่ไหมอะไรอย่างงี้นะ ถ้ามีสติตอนนี้ทั้งวันก็น่าจะมีสติอะไรอย่างเงี้ยเนาะเกี่ยวไหมเนี่ยไม่เกี่ยวนะก็พยายามคิดตามไปแล้วกันนะคุณผู้ชม พยายามคิดตามไปแล้วก็ลองดูซิว่ามันต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะฮะก็จะได้เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฝึกสมองไปด้วยอะไรอย่างงี้เนาะโอเค มาขวางทางกันทำไมก่อนนี่แน่ เราได้คนที่3พอดีนะฮะ ที่3โอเค กินอะไรที่เร็วที่สุด อันที่5กินอันที่5เร็วที่สุด กินอะไรอันอะไรเร็วอีก baked potato baked potato กินช้าจริงๆเลย โอเค นะ Give grandma a flower คุณยายจมูกโด่งมันมาจากกะทิของไทยเกี่ยวไหมเนี่ย โอเค อะไรเอ่ย raw beef ไม่ ทำไมหนูตก ทำไมหนูตก อะไรเนี่ย งง อ๋อโอ้ยอะไรอ่ะใจหลายมากเลยอ่ะโอ้ยมีสติตั้งแต่เช้าจริงๆอ่ะเนี่ยโอ้โห สติฉัน สติสติมีสติมีสตังค์ฮะ อ่ะมีสติมีสตังค์กันนะคุณผู้ชม Look at the stone block นะอ่ะโอเค jump off the platform ไปเลยวู้ สนุกสนุก Keep punching Dragon Egg อยู่ไหนอ่ะ เอ้าฉันยังไม่ได้ตีเลยฉันยังไม่ได้ตีเลยนี่แน่ฉันได้ตีแล้วโอเค ได้พอใจละพอใจละ โอเค อ้าว อ๋อ โอ้ยตก ยากจัง เย่ Nether portal Nether portal แหวนแหวนแหวนโอเค อายาอันนี้ยากมากเลยอันนี้ไม่ต้องมีสตินะฮะแค่ต้องมีสมาธิ ต้องมีสตังค์ด้วยอ่ะต้องมีสตังค์ เขาบอกว่าถ้าเราเวลาอยู่ขอบๆเราจะมักจะรอดเสมอนะฮะ นี่ก็เป็นทิปและเทคนิคนะฮะที่ได้มาจากอีพิกซ่านั่นเองนะฮะ ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรดีเป็น playmate แล้วเนาะ ของเรานะฮะที่เคยได้แนะนำกันไปนะฮะใน ซีรีส์ hardcore นะฮะคุณผู้ชมได้ติดตามกัน 17.5 มั้ง ก็ไปหาดูกันได้นะฮะเขาแนะนำมาบอกว่าเวลาเจอพวก TNT อะไรอย่างเงี้ยให้ยืนตรงขอบไว้แล้วเราจะรอดนะฮะ มาอีกสักรอบโอ้โห มาถึงก็อันนี้เลยอ่ะเราก็ได้ใช้เทคนิคเลยนะฮะ เห็นไหมส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยตายนะฮะถ้าเรากดชิปไปด้วยเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยตาย เห็นไหมบอกแล้ว บอกแล้วนะฮะว่าเทคนิคนี้ใช้ได้ผลอย่าลืมไปใช้ตามกันนะฮะยืนตรงขอบมุมเอาไว้อะไรอย่างงี้เนาะ โอเค โอเคได้อยู่โอเคเอาไปเอาไปเอาไปฉันรวยวู้อ้าว รีบ diamond หมดเลย รีมูฟ โอเคได้อยู่ อ่ะต่อไปทำอะไรเอ่ย เรียบร้อย ง่ายมาก อะไรเนี่ย อ่ะวางไอ้นอนก็เรมปุ๊บเรียบร้อยนะฮะที่สองที่สาม ที่สองที่สามแหมมั่นใจซะนะ regen เอ้า regen ทำไงอะ regen ใส่ ghast tear ghast tear อันนี้อะไรเอ่ยเย่เอ้ยไม่ใช่ อ้าวถูกแล้วนี่ อะไรเนี่ยอะไรของเรา อันนี้ที่เราไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมอ่ะฮึบฮึบฮึบเกือบตกเกือบตกโอเคได้ที่สองยังดียังดี เนาะที่สองโอเค ยังไงอะโอเค on the spot อยู่ที่เดิมนะฮะ repair iron axe ปึ๊บเรียบร้อยได้ของใหม่ได้ที่สองเอ้ยโอเค ได้อยู่นะฮะยังไม่ได้ที่หนึ่งเนาะ ยังไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยอะ ทำได้ไงกันเอ่ยโดยเฉพาะไอ้คนเนี้ยแซดโบลาชาเลยเนี่ยคือแบบได้ที่หนึ่งตลอดนะ เอ้ย ได้ที่สามโอเคยังดียังดีเอ้ยปกติมันชอบให้เข้า Nether นะตอนนี้มันให้เข้า The End งง เอาไปเอาไปกินเอาไปกินเรียบร้อยโอ้โหมันยังมีคนเร็วกว่าเราอีกเหรอโอ้ยเราได้ที่สามเฮ้ยไอ้แซดโบลาชานี่มันโกงหรือเปล่าคือแบบมันจะแบบอะไรอะไรตลอดที่หนึ่งโอเคโอเคมันไม่ใช่ที่หนึ่งละโอเคโอเค <laughs> ด่าไปเยอะอะไรอย่างงี้เนาะเฮ้ยมันเป็นแบบความยุติธรรมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ grandma grandma เอา grandma อยู่นี่เอาเราก็วิ่งไปไหนก็ไม่รู้นะจังหวะนี้เอาไปเอาไปเจ้าจมูกใหญ่ โอเคเรียบร้อยจบเกมโอ้ เฮ้ยที่สองโอเค อยู่นะ ไอ้แซดโบราณนี่คือ ไม่ต้องเดาก็รู้ว่ามันจะได้อะ <laughs> แล้วดูมันตอบแบบเร็วมากนะมีสติกว่าเราเช้านี้อีกนะเนี่ยก็ มาฝึกสติกันยามเช้าไปแล้วนั่นเองนะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของมินิเกมประจำสัปดาห์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าจะมาเล่นอะไรกันต่อนะมีอีกหลากหลายเกมให้เราได้ติดตามรับชมกันวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ